ข้อหกสิบแปดต่อกันเลยนะครับข้อหกสิบแปดต่อกันเลยนะฮะแพทตุลานะครับในการทดลองการสั่นพ้องของในท่อปลายเปิดหนึ่งข้างปลายปิดหนึ่งข้างโดยสามารถปรับระดับความยาวของรำอากาศภายในท่อได้ระยะจากตำแหน่งที่ได้ยินเสียงดังครั้งที่หนึ่งและตำแหน่งที่ได้ยินเสียงดังครั้งที่สี่เท่ากับกี่เซนติเมตรก็คือหาว่าที่จุดที่ดังเสียงครั้งที่หนึ่งเนี่ยห่างจากครั้งที่สี่นะฮะกี่เซนที่รักครับระวังพลาดตรงนี้ดีๆหลายคนจะพลาดนะครับวัดจากจุดเริ่มต้นแม่งเลยไม่ใช่ต้องวัดจากความดังเสียงครั้งที่ไหนครับครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่ไหนครับสี่อ่ะพี่กายถามก่อนว่าถ้าท่อปลายปิดข้างหนึ่งนะครับเสียงดังครั้งแรกก็จะได้เป็นรูปดังภาพนะครับเสียงดังครั้งแรกจะได้รูปดังภาพนะครับ อ่า นะครับ ที่จุดที่ปลายปิดตรงนี้ต้องเป็นจุดบับนะฮะจะไม่ได้ยินเสียงดังนั้นตรงปลายเปิดจะต้องเป็นจุดปฏิบัติเสมอเป็นจุดที่เสียงดังนี่คือรูปดังครั้งที่หนึ่ง นะฮะแต่เขาต้องการดังกี่ครั้งครับดังครั้งที่สี่อ่ะพี่กายขอวาดรูปยาวๆหน่อยนะครับดังครั้งที่สี่นะฮะ นะฮะห่างจากดังครั้งที่หนึ่งเท่าไหร่นะครับ อ่าพี่กายขอวาดอย่างนี้นะครับอ่ะครั้งแรกก่อนนี่คือครั้งแรก นะฮะนี่คือครั้งแรกปากกาพี่กายเริ่มไม่ติดแล้วนะครับ นี่คือดังครั้งแรกนะครับดังครั้งแรกนะฮะต่อไป อยากให้ดังครั้งที่สองตรงนี้ใช่ดังครั้งที่สองใช่ไหมไม่ใช่มันต้องบานๆครับจุดดังต้องบานๆนี่คือดังครั้งสองนะฮะไปอีกครั้งที่สาม นะฮะครั้งที่สามนะฮะ และดังครั้งสุดท้ายดังครั้งที่สี่ครับดังครั้งที่สี่ครับครั้งสุดท้ายครับ อ่า ตรงนี้นะครับนี่คือดังตรงนี้คือดังครั้งที่หนึ่ง ตรงนี้คือจุดที่ดังครั้งที่ สี่ครับถามหาว่าระยะตรงนี้ถึงตรงนี้ นะครับห่างกันกี่เซนติเมตร ห่างกันกี่เซนติเมตร นะครับกี่เซนติเมตรแน่ นะฮะสิ่งหนึ่งที่เราได้จากตรงนี้คืออะไรครับที่รักครับเรารู้อะไรครับที่รักครับโจทย์ตรงนี้บอกอะไรมาแล้วบอกความถี่บอกอะไรไหมครับบอกอัตราเร็ว จากสูตรหากินของกูเลยครับ v เท่ากับอะไรครับ v เท่ากับ f lambda ถูกไหมฮะ f lambda รู้ความเอ่อเรารู้ทั้ง f รู้ v หา lambda ได้ครับ v ก็เท่ากับ v ส่วนด้วยอะไรนั่นเองครับ lambda เท่ากับ v ส่วนด้วย f แทน v ไปเป็นเท่าไหร่ครับ v ไปเป็นสามร้อยสี่สิบนะฮะแทน f ไปเป็นสี่ร้อยครับตัดได้ตัดครับปาบปาบได้ เอาแม่สองตัดแล้วกันสิบเจ็ดส่วนที่ยี่สิบนะฮะแลมด้าหนึ่งก็คือเท่ากับเท่าไหร่ไปเลยครับแลมด้าหนึ่งก็เท่ากับเท่าไหร่เลยครับทำเป็นทศนิยมได้ไหมนะฮะสองหารสิบเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ แปดจุดห้า หารอีกสิบครับนะฮะก็คือได้ ศูนย์จุดแปดห้า เมตร หนึ่งรอบนะหนึ่งรอบหนึ่งแลมด้านะฮะหนึ่งแลมด้าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า เมตรนะคะ ศูนย์จุดแปดห้า เมตร ถ้าเกิดพี่กายทำเป็นเซนล่ะก็เท่ากับกี่เซนครับเอาร้อยไปคูณครับแปดสิบห้าเซนติเมตรนั่นเองใช่หรือไม่นะฮะใช่หรือไม่ใช่นะคะใช่นะคะอ่ะตอนนี้พี่กายได้แลมด้าละ ทีนี้เราอยากจะหาระยะตั้งแต่เสียงดังครั้งที่สี่ถึงเสียงดังครั้งที่หนึ่งพี่กายถามว่าระยะตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ย กี่แลมด้าครับ ไม่ต้องจำสูตรหาอะไรทั้งนั้นครับที่รักครับมองเป็นคลื่นจำได้ไหม มองเป็นคลื่นตรงเนี้ยครบหนึ่งรอบใช่ไหม ตรงเนี้ยครบหนึ่งรอบหรือพูดง่ายไอ้ตรงสองลูปเนี่ยคือหนึ่งแลมด้าใช่หรือไม่ หนึ่งตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยคือหนึ่งแลมด้าใช่ไหมมองง่ายๆนะครับและไอ้ตรงนี้ตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งกับไอ้ตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งก็คือบวกได้อีกเท่าไหร่ครับไอ้ตรงนี้ก็แลมด้าส่วนสี่แลมด้าส่วนสี่ก็คือบวกไปอีกเท่าไหร่ครับทั้งหมดนี้ก็กลายเป็นแลมด้าบวกกับแลมด้าส่วนสองนั่นเองใช่ไหมครับใช่ไหมฮะทั้งหมดเนี่ยนะเพราะไอ้ตรงนี้มันแลมด้าส่วนสี่บวกกับแลมด้าส่วนสี่กลายเป็นแลมด้าส่วนสองแลมด้าส่วนสองบวกกับไอ้ตรงนี้อีกกลายเป็นแลมด้าส่วนสี่นะฮะเอาตัวทีกลายเป็นแลมด้าบวกกับแลมด้าส่วนสองคือทั้งหมดนี่จากเสียงดังครั้งที่สี่ถึงเสียงดังครั้งที่หนึ่งนั่นเองเป็นแลมด้าบวกแลมด้าส่วนสองก็คือเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองครับ เอาสองคูณทั้งเศษและส่วนกลายเป็นสามแลมด้าส่วนสองดังนั้นเราได้แล้วว่าทำไมครับ ระยะทั้งหมดของเราคือเท่ากับสามแลมด้าส่วนสองอยากหาเป็นความยาวก็แทนแลมด้าเป็นกี่เซนครับแปดสิบห้าดังนั้นจะได้สามส่วนสองคูณกับแปดสิบห้าเซนก็จะมีค่าทั้งสิ้นจะได้เป็นเท่ากับนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าเซนติเมตรตรงเป๊ะเดะนะครับจบครับตอบข้อสองครับง่ายๆเลยข้อนี้ครับง่ายๆเลยครับโอเคนะฮะ